โอ้ อุ้ยมีเสียงกระซิบมีเสียงกระซิบ อุ้ยอุ้ยเชียร์เฮ้ยโอ้โห โอ้โห <laughs> ศาลอยู่ไหนศาลอยู่ไหนโอ้โหรีบไปด่วนจีเลยไปด่วนจีไป What the อ้าว เดี๋ยวก่อนอย่าบังดิก้อยเอ้ยอย่าบังดิ อย่าบังดิโอ้โห เย้ ไปไง เล็งตรงไหนเนี่ย แม่งเดี๋ยวมันจะเล็งมุมไหนเนี่ย <laughs> เฉียบมองไม่เห็นโอ้ยรำคาญเอาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอเคมึงหายไปเถอะหายไปเถอะ ดูเส้นไว้ดูเส้นไว้ เดี๋ยวเลี้ยวผิด โอ้เข้าสารเข้าสาร หายไปซะมึงเอาติดติดติดเหรอติดอะไร <laughs> มันติดแต่มันไม่เห็นทางอ่ะโอเคไปได้แล้วไปได้แล้วไปได้แล้วโอเคโอเคโอ้แล้วไม่เห็นทางอ่ะผู้ชม <laughs> เข้าไปเลยนะแล้วไงต่ออ่ะหายไปเหอะแม่คุณโอ้มันมองไม่เห็นเนี่ย เออโอเค เครียดเลยว่ะ <laughs> มันมองไม่เห็นทางอ่ะเออ